ผมก็เลยตอบไปว่าโอ้ระหว่างความรู้กับข้าวเที่ยงมึงเอาอะไร เด็กก็ตอบเป็นเสียงเดียวกันเลยว่า วางยาพิษกันนะพี่คิดดูดิ
ก็ผอตาย
ผอตายอะฆ่าผออะโอ้โหอะไรวะ
ตอนนี้พอมาถึงผมเนี่ยลำบากใจตอนนั้นอยู่ภายใต้ผมนะ ผมก็เลยไป
ตอนนั้นจำได้ว่าตีปี๊บเรื่องสภาพบ้านลายแต่เดี๋ยวผมปรับตาผมนิดนึง
ได้ครับอาจารย์
เออกล้องต้องชิดเลนส์หน่อยมันถึงจะไม่มีมุมเออนั่นแหละสวย นี่
โตขึ้นใช่ไหมคะ ใช่ครับ คุณพ่อแล้วแล้วหอย ปลอดภัยด้วยแล้วก็สะอาดด้วยบอกให้นี้ กำลังวิจัยอยู่เลยได้เราไปคุยกัน ไม่เป็นไรเราคือแบบคนทำอ่ะ
นี่เยอะเลยนี่ครับในมือสวย
โอ้เป้งๆเลย
นะครับ นะครับ เรียกว่าแกงคั่วหัวตาลหรือแกงหัวกระโหนดนะครับ อันนี้อย่างที่ไทยการเนี่ยไปทำขนมเสร็จแล้ว เม็ดของมันข้างในที่มันมีกะลาข้างในมันจะพัฒนาเป็นจาวฮะเหมือนจาวมะพร้าวแต่จาวตาลอร่อยกว่า เพราะมีเนื้อที่ที่เพชรบุรีที่เดียว หรือ ที่เชื่อมแล้วเอาไปฝานเป็นชิ้น
ขนมตาลนะคะที่ทุกท่านได้รับประทานกันในวันนี้นะคะ ก็จะขออนุญาตเรียนเชิญกะทิแล้วก็น้ำตาลนะคะ แล้วก็เนื้อตาลนะคะ แล้วก็เกลือเล็กน้อยนะเย็นสนิทเลยถึงจะนำมานวดได้นะคะ ต้องมีเนื้อตาลก่อนถูกไหมคะท่านที่ท่านอาจารย์แสงประเสริฐเล่าให้ฟังเสร็จแล้วก็ต้องมาเกิดใช้เวลาหนึ่งวันในการ ยีลูกตาลถูกไหมคะเสร็จแล้วถึงจะมา ถึงจะมาทำตรงนี้นะคะที่บอกให้ซื้อคือให้มาซื้อที่เพชรบุรีค่ะ ไปตากแดด สามถึงสี่ชั่วโมงนะคะขึ้นอยู่กับอากาศสภาพอากาศนะคะถ้าเราใส่ผงฟูจะทำให้ขนมมีความขมและเฝื่อนเล็กน้อยถ้ากรณีที่ต้องการให้ฟูมากเขาก็จะใส่มากถ้าคุณทานขนมตาลแล้วรู้สึกว่าได้เลยค่ะ หยอดให้พอดีกับ
เดี๋ยวได้กินกัน ต้องประมูลด้วยไหมครับจะแข็งไม่ยังไง
ไม่ไม่แข็งค่ะแต่ยี่สิบนาทีก็สุก
อ้าวเชิญครับ
ค่ะ
ผู้สื่อข่าวลองดูครับ
เดี๋ยวเราลงไปชมนิทรรศการข้างล่างนะฮะก็จะขนมจะสุกพอดี
สองสามนะครับหนึ่งสองสามกล้องใหญ่เลยครับ
เพราะว่า สิบปีที่ผ่าน มาก็จะล้มลุกในประเทศเราสภาพสภาพแวดล้อมก็ทำให้มัน เป็นโรคง่ายป่วยง่ายอะไรเงี้ย
ตัวพลังงานที่ต่ำนะคะ แล้วก็อุดมไปด้วยแร่ธาตุวิตามินที่ อีกอย่างนะคะ อย่างที่สองนะคะ เป็นนวัตกรรมการเลี้ยงแบบ
มานะครับ ลงล้างนะครับ ซึ่งจะไปดูกระบวนการล้างสาหร่ายนะครับ เดี๋ยวตามตามมาครับสาหร่ายทางทะเลซึ่งเราจะโชว์การทำเมนูเอ่อพาสต้านะครับเนี่ยอยู่ระหว่างการวิจัยแล้วก็พัฒนาการเรียนรู้อยู่นะครับ เราก็เมื่ออายุประมาณสี่สัปดาห์เนี่ยเราก็จะเริ่มเก็บเกี่ยวผลผลิตนะครับ แล้วก็ตัวดีแล้วเนี่ยเราก็จะนำสาหร่ายพวกนี้มาล้างทำความสะอาดสัตว์เกาะติดเมื่อกี้ที่ผมบอกอย่างเช่นหนอนท่อหรือพวกเอ่อแอมีพอดทะเลนะครับ เนี่ยก็จะมีทางเจ้าหน้าที่ฟาร์มเนี่ยก็จะเอ่อ เช็ดติดที่อยู่ตามซอกตามหลืบของใบนะครับเพราะนั้น ดันขึ้นมานะครับ ซึ่งเราดูยังไงว่าสะอาดก็คือเราจะดูว่าสังเกตนะครับว่าสีจะเขียวขึ้นนะตรงนี้เราก็ลวกแค่ นะ อ่า ก็ไม่นานเหมือนกันนะครับจะใช้วิธีตากลมนะครับจะจะไม่ตากแดดนะครับเพราะถ้าตากแดดเนี่ยสีห้าร้อยนี่ไม่ได้แพงเลยนะเพราะว่าขบวนการตั้งแต่การเลี้ยงการเอ่อสองวันนะครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็ต้องไปเข้าเครื่องอบ นะครับที่อุณหภูมิประมาณหกสิบ ประมาณห้าร้อยบาท นะครับ อ่า ประมาณสิบห้าถึงยี่สิบนาทีทำให้สาหร่ายเสียหายนะครับเพราะนั้นเอาหลักนะครับ เลย นะหมุนที่เอ่อจะแห้ง จะแห้งขึ้นนะครับจากตะกี้น้ำแบบเอ่อเต็ม